สวัสดีค่ะพี่น้องชาว Facebook และชาว Socialcam วันนี้ก็มาพบกับพี่วาโยอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่วาโยไม่ได้มาแก้ผ้าให้อยู่นะคะ แต่ว่าจะมาบอกเคล็ดลับความงามค่ะ คนเราเนี่ยจะกินแต่อาหารเสริมอย่างเดียวไม่ได้ ที่ทำมาอยากผิวดีอยากสวย อยากดูอ่อนเด็กกว่าวัยแต่ว่าสิ่งสำคัญของผู้หญิงเลยคืออะไรรู้ไหมคะ การมีผิวพรรณอันนวลเนียนค่ะนะคะ วันนี้พี่วายโยก็อยากจะมาขัดผิวและมาแนะนำสิ่งดีๆ มาแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับ FC ผู้ติดตามทุกๆคนนะคะ ก็เป็นการขัดผิวแบบสูตรโบราณ สูตรธรรมชาตินะคะ โดยที่มีค่าใช้จ่ายที่ไม่สิ้นเปลืองนะคะ แล้วก็ประหยัดมาก คือผลลัพธ์ที่ได้กับค่าใช้จ่ายที่เสียไปเนี่ย มันคุ้มค่ากันมากอ่ะมาดูกันค่ะว่า พี่วายโยใช้อะไรบ้างในการขัดผิว สิ่งแรกนมสดค่ะ สิ่งที่สองคือน้ำผึ้งค่ะ และสิ่งที่สามนะคะ คือ มะขามเปียกค่ะมะขามเปียกนี่ ใส่น้ำร้อนน้ำอุ่นไปด้วยนิดนึงนะคะ เวลาขัดมันได้ออกง่ายๆนะคะใครอยู่ว่างๆก็ลองทำดูค่ะ อาทิตย์ละครั้งหรือว่า2 อาทิตย์ครั้งก็ได้ รับรองว่าได้ผลผิวเนียนจริงๆค่ะ จากคนที่ดำก็จะกลายเป็นว่าผิวเนียนขึ้นละเอียดขึ้น จากคนที่ขาวก็จะผ่องดูมีออร่ามากขึ้นนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ ห้องขัดตัวเลยค่ะ ก็คือห้องน้ำพี่วายโยที่แหละค่ะไม่ได้ห้องขัดตัว โอเคนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ เข้ามาห้องขัดนะคะ ขอตัวใส่พิษนะคะ เพราะว่าจะได้คล่องตัวกันค่ะ ก็เราเอาส่วนผสมคือมะขาม แล้วก็นมสดครึ่งกล่องน้ำผึ้ง1 ช้อนโต๊ะนะคะ มาผสมรวมกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอามือขยำขยำให้เข้ากันก่อนค่ะนะคะ ให้เข้านะคะ ให้เข้ากันนะคะเราก็เลือกลงมือขัดเลยค่ะขยายเข้ากันเลยค่ะนะคะ เราลงมือขัดกันค่ะเรามีมะขามอย่างเดียวค่ะก็เดี๋ยวที่เดียวก่อนนะคะว่าอาจจะหล่นได้ก็ขัดเลยค่ะ เราเลือกมะขามที่ ไม่มีก้านนะคะ ไม่มีจะได้ไม่โดนผิวแล้วจะไม่ ทำให้บาดผิวได้นะคะ ขอบอกว่า คนที่มีผิวดำนะคะ จะทำให้เนียนยิ่งขึ้นนะคะ และยิ่งคนที่มีผิวขาวและผิวดีอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ผิวมีออร่าเพิ่มมากขึ้นค่ะ ขัดทุกประจำประจำนะคะเยอะนะคะ รับรองได้ผลชัวร์ค่ะ โอเคนะคะ ไม่มีสารพิษขัดไปเลยทั้งตัวค่ะ ถ้ามือจะไม่ถ่ายก็ให้เห็นคนเดียวแก้ผ้าขัดเลยค่ะ ข้างคงข้างแขนต้นขงต้นขาขัดไปเลยถูๆไปเรื่อยๆนะคะ รับรองชัวร์ผิวขาวเนียนใสโดยที่ไม่ต้องพึ่ง ไม่ใช่โดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเยอะมากอะไรเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวพี่วายโยขอตัวขัดก่อนขัดอย่างเงี้ยขัดเลยค่ะขัดเรื่อยๆขัดเรื่อยๆค่ะขัดอย่างเงี้ยค่ะขัดเนี่ยข้างตรงแรกแรกถูเรื่อยๆค่ะขัดเรื่อยๆเลยค่ะหลังเหลืองถ้ามีผัวนะคะ ให้ผัวขัดหลงขัดหลังให้เลยค่ะนะคะ แบบขัดเต็มที่นะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราขัดตัวนะคะ ขัดผิวแล้วก็ทำความสะอาดร่างกายให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นอย่าปล่อยนะคะ เราจะต้องทาครีมค่ะ ทุกครั้งที่เราอาบน้ำหรือว่าขัดผิวนะคะ ก็คือหลังจากอาบน้ำเนี่ยอย่าให้ผิวมันแห้งมากให้หมาดๆพอค่ะ ของพี่วาโยนะคะ จะใช้นี่ค่ะ ใช้ครีมจอร์นสันนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ครีม oil นะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่ฝ่ามือแล้วก็ลูบไล้ให้ทั่วเลยค่ะนะคะ เพื่อให้ผิวชุ่มชื่นลื่นนะคะ เพราะว่า คือมันดีอะที่ชอบนะคะ ไม่ว่ายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใช้ไปเลยค่ะ เสร็จปุ๊บพี่วายโยก็เอาครีมตัวเนี้ยทาอีกทีหนึ่งเป็นครีมทาผิวของนีเวีย แต่ว่าขอบอกว่าใช้ของอะไรก็ได้ค่ะ แต่ขอบอกว่าอาบหลังอาบน้ำหรือหลังขัดผิวทุกครั้ง ขอให้ทาครีม อะไรก็ได้ ยี่ห้ออะไรก็ได้แล้วแต่คุณทรัพย์ของตัวเองค่ะ โอเคนะคะ ใช้ทั่วตัวเลยนะคะ เชื่อว่าคุณจะมีผิวที่นวลเนียนได้ค่ะ โอเคค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ